ใช่ไหมครับ ครับเอ่อสวัสดีครับท่าน เพื่อนๆและสมาชิก YouTube Facebook ทุกท่าน ขณะนี้เอ่อในนามส่วนตัวของผมนี่เจ้าหน้าที่โรงแรมแกรนด์วิษณุพลาซ่านครสวรรค์ ก็ได้ทำงานที่นี่มาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปี โรงแรมที่นี่มีการปรับปรุง Entertainment แขกผู้พักตลอดเวลา ราคาค่าห้องไม่แพงเลยครับ ในฐานะที่ผมอยู่ที่โรงแรมและได้บริการแขก ฉะนั้นแล้วขอเรียนเชิญเพื่อนๆ สมาชิก YouTube และ Facebook หรือแม้กระทั่ง เอ่อบุคคลทั่วไปนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาเจอคลิปอันนี้ก็ขอเรียนเชิญถ้ามาเที่ยวนครสวรรค์ แวะมาพักที่โรงแรมของเรานะครับ โรงแรมแกรนด์วิษณุพลาซ่า ความเพียบพร้อมด้วยทั้งอาหารครัวชาวฟ้า โรงแรมตั้งอยู่ตรงเอ่อต้นแม่น้ำเจ้าพระยาตลาดร้อยปีของจังหวัดนครสวรรค์ และอยู่ใกล้ๆร้านข้าวต้มในเจือ หาของกินสะดวกสบายมากเลยครับ ก็ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ